สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สะกิดสาเที่ยว ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยค่ะ ที่พาทุกคนมาตะลุยเมืองจันทร์แบบปังปุริเย แต่ครั้งนี้เราคงอยู่ที่จันทบุรีเหมือนเดิมค่ะ แต่จะพาทุกคนไปตะมอยไปตะมอยมาในป่ากันแทนค่ะ EP นี้ค่ะจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่การซื้อของสดกันก่อนเลยนะคะ ลุย
มาถึงห้างครับ เราก็มุ่งตรงไปที่ของสดกันก่อนเลยครับ ยืนเถียงกันอยู่พักหนึ่งว่าจะทำอะไรกินดี ที่เหมาะกับการกางเต็นท์สีสรุปว่าข้าวผัดกิมจิ ผมถึงกับยืนงงเลยครับ ว่ามันเกี่ยวกันยังไง
อย่าไปคิดมากค่ะ อำนาจการตัดสินใจของสีถือว่าเป็นที่สิ้นสุดค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าอุทยานกันค่ะ เราแวะมาเติมคาเฟอีนกันก่อนที่ร้าน Shutterrider Cafe เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์ Industrial Rock ที่ร้านเนี่ยมีของสะสมเกี่ยวกับอุปกรณ์การถ่ายภาพเต็มไปหมดเลยนะคะ สมกับชื่อร้านจริงๆเลยค่ะ
และนอกจากเครื่องดื่มครับ ถ้าใครหิวเนี่ยเขาก็มีขนมหวานหรือของคาวเต็มไปหมดเลยครับ และไฮไลท์ของที่นี่ครับ
ไฮไลท์จ้ะ โอ้ยคนบ้านไหนเนี่ย
ขอโทษขอโทษครับ ไฮไลท์คือบ่อปลาคาร์ฟบูลากูนเนี่ยแหละครับไปเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปกันครับ
ดูดกาแฟสัก2ปืดแล้วรีบออกเดินทางไปกางเต็นท์กันดีกว่าค่ะ จากร้าน Shutterrider ไปอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏมีระยะทาง 35 กิโลเมตรค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยในช่วงโควิดค่ะ เราได้ทำการลงทะเบียนเข้าอุทยานแห่งชาติมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ และขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กันด้วยนะคะ
มาถึงปั๊บครับ เราก็จอดรถเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้าอุทยาน 40 บาท แล้วก็ค่ายานพาหนะอีก 30 บาทครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักบริการดีมากๆ และมีมาตรการในการจัดการช่วงโควิดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ
ก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์กันค่ะ ต้องแวะไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อไปชำระค่าธรรมเนียมการกางเต็นท์กันก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาถึงกันที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏแล้วค่ะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยเราต้องชำระค่าบริการด้วยนะคะ นี่มียานพาหนะ 30 บาทค่ะ แล้วก็รายบุคคลอีกคนละ 40 บาทนะคะ แล้วด้วยความที่เรากางเต็นท์ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเสียค่ากางเต็นท์เนี่ยเขาจะมีลานกางเต็นท์ให้เรานะคะ ตรงนั้นเนี่ยเสีย 60 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้านำเต็นท์มาเองนะคะ แล้วก็จะได้บัตรนี้แลกกับบัตรประชาชนไว้ค่ะ แล้วเมื่อเรากางเต็นท์เสร็จ เราก็ไปรับบัตรประชาชนคืนนะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่ชื่อลานกระทิงนะคะ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ติดริมบึงน้ำท่ามกลางร่มไม้ธรรมชาติ ห้องน้ำที่นี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดมากๆค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่ามีจำนวนไม่มากค่ะ พาเพื่อนๆสำรวจพื้นที่เรียบร้อย เดี๋ยวพาทุกคนไปกางเต็นท์กันต่อเลยค่ะ ลุย เมื่อเตรียมที่ซุกหัวนอนเรียบร้อยค่ะ เราพาทุกคนไปเดินตะมอยไปตะมอยมาที่สะพานกลางน้ำกันดีกว่าค่ะ ซึ่งจุดนี้เราสามารถมองเห็นวิวน้ำตกด้วยนะคะ
ก่อนฟ้ามืดครับ เรามาทำกับข้าวที่ตรงตามธีมการเข้าป่าของสีกันก่อนดีกว่าครับ กับข้าวผัดกิมจิ
ข้าวใส่ เยอะๆ ชิมไหม แล้วก็ปรุงรส
สีผัดเยอะขนาดเนี้ยเลี้ยงทั้งอุทยานเลยหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า นี่ตั้งใจจะเอาไปขายเต็นท์ข้างๆ เผื่อเขาไม่มีอะไรกิน แฮะ หลังทานข้าวเสร็จก็มีเวลาดื่มด่ำธรรมชาติสักพักหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว ขอตัวทุกคนไปดื่มด่ำสาก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปตะลุยน้ำตกเขากระทิงกันค่ะ
โอ้ยทุกคนครับ ไม่อยากตื่นเลยแหละครับ จะมีสักกี่ครั้งครับที่เราจะได้สัมผัสบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ หาไม่ได้จากชีวิตคนเมืองอย่างแน่นอนครับ แต่ก็ต้องลุยกันต่อครับ เราจะพาทุกคนไปชมน้ำตกเขากระทิงกัน
เดินขึ้นมาจากจุดกางเต็นท์ไม่ไกลค่ะ เราก็จะมาถึงปากทางเข้าน้ำตกกันแล้วค่ะ ซึ่งน้ำตกเขากระทิงเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยมีต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาคิชฌกูฏน้ำตกที่นี่มีทั้งหมด 13 ชั้นค่ะ ซึ่งชั้นที่ 8 เนี่ยจะเป็นชั้นที่สวยที่สุดนะคะ และสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด เจ้าหน้าที่เลยปิดให้บริการค่ะ เปิดให้ชมได้แค่ชั้นที่ 3 และไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำในช่วงนี้ด้วยนะคะ เสียดายจังค่ะ เอาไว้สถานการณ์โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่ สากับสีจะพาทุกคนมาที่นี่อีกครั้งนะคะ สำหรับ EP นี้คงต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ และก่อนกลับอย่าลืมแวะสแตมป์ประทับตาอุทยานกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมติดตามสะกิดสาเที่ยวกันด้วยนะคะ